สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ฤกษ์งามยามดีในการแสดงแสงยานุภาพนะครับผมของ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลูกอมดาวที่ลุงได้ทำการเสียไปให้กับตำนานราชินีผีเสื้อไอริสคนนี้นี่เองลุงได้ทำการคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างแยบยลแล้วนะครับผมว่าน้องตัวนี้แหละที่ลุงเลือกอ่าเลือกด้วยเพราะเหตุผลนะครับผมไม่มีอะไรเลยนอกจากว่าน้องเป็นตัวละคร tier list อันดับสามนะครับผมส่วนอันดับสองเนาะที่เราสามารถหาได้ลุงหาใน ไอ ดี หลักเรียบร้อยแล้วเพราะว่าลุงมี อี โว สุดสาครอยู่ลุงก็แค่ซื้อการ์ดตำนานก็ได้ละตัวนี้ส่วนน้องนารีนะครับผมเหตุผลที่ไม่ทำเนาะ เพราะว่า มันไม่มีการ์ดตำนานมาให้เลือกในแพ็คนะครับผมมันจะทำให้น้องนั้น อ่าเป็นได้แค่ อี โว เนาะตัว อี โว ก็ความสามารถนานๆทีติดก็ไม่เอาดีกว่านะครับผมก็เลยอ่ะจบที่ตำนานราชินีผีเสื้อไอริสเนาะส่วนจี้ที่ใช้ด้วยนะครับผมก็เป็นจี้จิปาถะเท่าที่มีนะครับผมเอามา เอามาให้น้องโหดขึ้นหรือเปล่านั้นก็ลองดูก่อน จี้แรกนะครับผมหมวกไทเทเนียมนะครับผมก็ไม่มีอะไรนอกจากอ่ะตกพื้นที่ของเรานะครับผมศัตรูถูกทำลายเต่าเนาะแล้วก็ป้องกัน skill บังคับย้ายป้องกันการดักจับนะครับผมคุมเต่าแม่นแค่นี้ จี้ที่สองนะครับผมอันนี้ลุงชั่งใจเนาะระหว่างค้อนราชาในประเทศ กับ เกาะลอยฟ้าราชาในประเทศเกาะลอยฟ้าเราจะได้เดินหน้าถอยหลังมาใช่ไหมแต่ค้อนอ่ะเราจะได้เมืองที่เยอะมากยิ่งขึ้นอืม ลุงเลือกทำการ ตัดทอยเดินหน้าถอยหลังออกซึ่งมันจำเป็นโคตรสำหรับ meta นี้ meta เดินหน้าถอยหลัง แต่ตัดไปแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามันแพ้ยังไงก็ค่อยเปลี่ยนกลับมาเล่นก็ได้เนาะอ่าไม่ใช่เล่นแพ้แล้วตายเลยนะครับผมมันมันแก้ไข item ได้ส่วนที่ต่อไปนะครับผมเป็นรองเท้านินจาก๊อปปี้นะครับผม เอามาไว้เพื่อกันพวก victory victory ต่างๆก็เราจะมีเมืองเราผุดขึ้นมาเนาะทำให้แบบกันวิกเขาได้ในระดับนึงนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็นรองเท้านินจาก็สามารถทำให้เรานั้นกับเมืองที่มีดอกของเราเพื่อทำการโจมตีศัตรูได้ แต่ลุงก็แอบแบบเอ้ยการโจมตีของน้องน้อยเกินไปป่ะ ก็มีแค่โจมตีดอกที่โจมตีทั้ง map แล้วก็โจมตีแบบเทคเคนที่เดินหน้าถอยหลังเนี่ยน้อยไปป่ะ ลุงคิดว่ามันน้อยไปแต่ทำไงได้ช่องจี้มันเต็มแล้วนะครับผมอันเนี้ยใส่มาแต่จี้ที่กันศัตรูนะอันสุดท้ายก็กันศัตรูนะครับผมก็คือกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันเนาะแล้วก็มี super shield ด้วยนะครับผมไม่ใช่ซูเปอร์ด้วยโลชาธรรมดาด้วยอ่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายด้วย ก็คือทับ ทับกับหมวกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม กัน debuff ดีนะ ขอให้มีหน่อยก็แล้วกันเนาะสำหรับเซตนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ใช่เซตจี้ที่โหดที่สุดของน้องแต่จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดก็แล้วกันเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าน้องตำนานราชินีผีเสื้อไอริสจะโหดหรือไม่คุ้มค่ากับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลูกอมดาวของลุงที่เสียไปหรือเปล่า Let's go ในตาแรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันในแมปดินแดนมหัศจรรย์นะครับผมมาเจอกับ อ๋อตำนานไนกี้เลยเหรอ เออไม่อยากทอยเป็นคนแรกเราก็อยากกดนะครับผม โจ๊ะ เห็นไหมล่ะถ้าเกิดว่าเราไม่กดเราจะไม่ได้เป็นคนแรกนะครับสาเหตุที่เล่นแมปนี้เนาะเพราะว่าแมปนี้มันจะ ดันเมืองแพงได้ง่ายเพียงแค่เราสร้างสกายแลนด์ อืมหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีสกายแลนด์สักที่หนึ่งนะครับผมเราก็จะขโมยเงินเขาได้แบบโบมโบมเลยแล้วนะอ่าเพราะว่ามันคิดคำนวณขโมยเงินจากดอกไม้จากเมืองที่แพงที่สุดนะครับผมแต่ติดปัญหาตรงที่เรามาเจอกับน้องไนกี้และเป็นไนกี้ที่มีป้าย stop และเราไม่มี เกาะ ลอยฟ้าด้วย ดังนั้น โดนดักชัวร์จ้า
สิบสอง
จบจือไหมล่ะ จบจือเลยนะครับผม อ่าเมืองเราไม่ผุดสักหน่อยเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าเมืองเราจะผุดเมืองเราจะไม่ผุดที่พื้นที่แถวนี้ใช่ไหม นั่นน่ะสิ ลืม ผมลืมแล้วผมจะทอยสิบสองไปข้างหลังก็ไม่ได้ด้วย ทำไงดี ทำไมมีแต่เรื่องให้ต้องคิดคำนวณ อ่าทอยสิบสองนะครับแล้วก็จะทำการบินนะครับผมรอบโลกมาอย่างตรงนี้
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ก็คือผ่านจุดสตาร์ทบ่อยมากยิ่งผ่านจุดสตาร์ทบ่อยเท่าไหร่นะครับผมเขาก็จะมี marble เยอะเท่านั้น แต่คำถามคือเราใส่จี้เมืองผุดมาเมืองไม่ผุดให้หน่อยเลยหรือ คำตอบคือไม่จ้า ฉันไม่ผุดให้แกหรอก ฉันผุดก็ผุดตรงนู้น ผุดไกลเกินไปไหม โอเคผมขอทำการทอยสิบสองนะครับ แล้วผมก็ได้สิบสองด้วยขอบคุณครับ แล้วผมก็ขอนะครับผมทำไมผมขอเยอะจังเลย ผมขออย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้ อืมอันนี้ผมไม่ได้ขอนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผมขอทอยสิบสองอีกรอบดิ ไม่ได้แล้ว ตายแน่ๆเลย เลือกวาร์ปไปยังพื้นที่ที่ทอยได้อะมันสำคัญนะ กรุณาเอามาด้วย เดี๋ยวตาต่อไปเอามาดีกว่า เมืองเยอะก็คิดว่าจะดี ไม่ค่อยสักเท่าไหร่ เอาแล้วเขาไม่โยนดาบแล้ว แปลก ทำไมไม่โยนดาบอ่ะ
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
กลับไปอ๋อกลับไปดาบของตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไม่โดนดึงอยู่ดีแล้วก็ลงมาที่ตัวเองอยู่ดี เขาไม่ได้โยนดาบหรอเขาเป็นถึงกับตัวตำนานนะเขาไม่ได้โยนดาบ น่าเศร้า อ่ะอย่างน้อยก็ทำให้เรารอดได้อีกหนึ่ง turn นะครับผม
Double สี่
พื้นที่ที่จะเที่ยว อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนตรงเนี้ยให้กลายเป็น สกายแลนด์น่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ก็ไม่ ก็จะดูดอะเนาะ
ตาฉันแล้ว
ก็ใจคนเรามันจะดูดอะเนาะเออก็เข้าใจได้
Double สิบสอง
double สิบสอง
ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้ว ตามหลังไม่ติดเลยเหรอ
สิบ
ถามจริงได้ไหม
เสี่ยงดวง
ถ้าจะไม่ติดขนาดนี้
ใช้ที่หลังแล้วกัน
อ่ะอัญเชิญดอกไม้นะครับผมความสามารถในการเหยียบเมืองแล้ววาร์ปของเราไม่ติดเลยนะครับผมแปลกมาก แต่ที่เล่นมาร้อยกว่าตาติดหมดทุกตาพอมาอัดคลิปไม่ติด เลิศเกิน
สอง
สอง
ห้า
ห้า ตกเมืองตัวเอง ตกเมืองตัวเองทำไม เออ เราทอยสิบสองได้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้กลายเป็น
ตาฉันแล้ว
เราจะทำตรงนี้ให้กลายเป็นสกายแลนด์ดีกว่า
Double สิบสอง
ถ้าทำได้นะ หนูทำได้ไหมหนูทำได้
แลนด์มาร์ค
หนูทำได้ไหม หนูทำได้ เอ้าเรากดว้าวทำไม
สร้างแลนด์มาร์ค
ใช้ผีเสื้อ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตกพื้นที่พิเศษ อ่ะดอกไม้มาละเรียบร้อย เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะ ป้องกันอะไรเราแล้วแต่เราไม่มีทอยถอยหลังเนาะเราทอยขี้ได้ไหม เมืองแพงอยู่ดีล็อกการย้ายด้วย
ยอด ตาฉันแล้ว
ยังไม่ตายหรอ โหย ทำไงดีเนี่ย เมื่อกี้เราทอยไปหรือยัง ความจำสั้นเวอร์ จำไม่ได้นะว่าทอยเบิ้ลไปยัง
Double สอง
อ่าอย่าเมื่อกี้ทอยเบิ้ลไปแล้วแต่เบิ้ลอีกครั้งหนึ่งไงจำไม่ได้ มีตังไหม ไม่มีเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
เฮ้ย
ลงทุน
ไม่ยากนะเนี่ย แต่หน้าหลังสำคัญเนาะ เอาหน้าหลังมาดีกว่า ตาต่อไปนะครับผมเราก็เปลี่ยนแมปมาอยู่ในแมป
มาดูกัน
ป่าลึกใช่ไหม
ใครจะได้เริ่มก่อน
ใช่ที่มีผลักน้ำด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ถนัด สุดๆแล้วก็เปลี่ยนจี้ด้วยนะครับผมเอาค้อนออกแล้วเอาทอยเดินหน้าถอยหลังมาแทนเนาะ อ่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกค้อน แล้วค้อนมันถูกสุ่มไปโดนน้ำผลักเนี่ยเราจะตายเอาได้ง่ายๆนะครับผม
สิบสอง
ก็เลยต้องเปลี่ยน จะผลักน้ำเหรอ
พื้นที่พิเศษ
แล้วก็หนีไม่พ้นใน skill ปักดาบเนี่ยตลอดเลย อืม
ทีมมอบรางวัล
อืม
สร้างแลนด์มาร์ค ดับเบิลสิบสอง
สิบสองทำไมเขาไม่เลือกที่จะผลักน้ำ
พื้นที่พิเศษ
อ๋อเขาเลือกแล้ว อุ๊ยถ้าเกิดว่าทอยเดินหน้าของเราไม่ติดนะเธอเดินหน้าถอยหลังทุยทอยเดินหน้าถอยหลังของเราไม่ติดล่ะ มีปัญหาเลยนะเนี่ย
แลนด์มาร์ค
I have a little bit problem
เก้า
เก้า แล้วเขาคุมมือที่เปลวไฟหมดเลยอะ แล้วเราเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแพ้พื้นที่เปลวไฟ อย่างมาก อย่างมากและอย่างถึงที่สุดดูดิ เร็วไหม เร็วที่สุด ทำไงดีอ่ะขี้เหรอ สองก็โดนอยู่ดีเก้าไหม เก้าไหมเผื่อไม่โดนผลัก ถอยไม่ทัน บ้า ไม่โดนผลักจริงด้วย เอาเดี๋ยวก่อนสิ กำลังคิดอยู่เลยมากดออโต้ให้กูทำไม แต่แค่นี้เราก็ไม่ตายแล้วปะเขาก็เปลวไฟมาหาเราไม่ได้
ดับเบิลสิบ
ได้ นี่ไงโดนขโมยละอ่ามีโล่ การมีโล่เป็นลาภอันประเสริฐใหม่ใช่
ดับเบิลสิบสอง
ก็กดเบิ้ลบ่อยจัง
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาจะผลักมาเรามาตรงนี้ปะ โดนผลักจริงด้วยจ้าแล้วเขาจบเพลินไหม โดนขังกรงด้วยติดคุกด้วยโดนทำทุกอย่างเลย
เปิดพิธีมอบรางวัล โปรดเลือกพื้นที่
ทำไมเขาไปตรงนู้นได้ล่ะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
แปลก ขโมยมาเบิล
การป้องกันนะ
เอาไปเลยจ้ะ
ใช้การ์ดป้องกัน
กดกู้ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วปะ
ไม่นะ
ตอนนี้เราน่าจะตาย
สิบเอ็ด
ตายโดยที่ไม่ได้เริ่มเล่นด้วยซ้ำอะ โคตรเศร้าไหมล่ะ
เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง
ทั้งทางที่เราได้เล่นเป็นคนที่สอง แต่ทำไมแมปนี้เรากระจอกจัง
ไม่ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
แปลกเนาะ เล่นใหม่อีกรอบไหม อ่ะแมปนี้อีกสักตาก็แล้วกัน อืมรอบนี้เรามาเจอกับน้องบลอสซัมนะครับผมผู้ที่มี
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พื้นที่ซากูเนาะ อืม
ได้เล่น
ยังเครียดกับตาที่เราไม่หายเลย ทำไมเราทำอะไรไม่ได้ทำไมกัน บลอสซัมบลอสซัม อืมจัดการโอลิมปิก ค่อนข้างเกลียดเลยทีเดียวนะครับผมโอลิมปิกแมปใหม่เป็นอะไรที่ เขาจะ กำจัดสิ่งติดตั้งของเราได้ง่ายมากเพราะว่ามันจะมีรถบดออกมานะ จะลายเหรอ
สี่
เป็นความคิดที่ดี
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ยังดีไม่พอ พี่ขอฉีดน้ำหน่อยนะจ๊ะ
ดับเบิลสิบสอง
มันจะตรงๆไปปะ อยู่ๆวาร์ปมาแล้วก็ไปฉีดน้ำเขาเลยเงี้ยมันตรงไปไหม โอ้ก็คิดว่ามันตรงไปแต่ทำอะไรได้ล่ะ ทำไหมล่ะ ก็ต้องทำอย่างนี้ เพื่อที่จะชนะเร็วที่สุด
ยอด
ชนะแล้วเหรอง่ายไปไหมอะ ไอ้บทจะชนะง่ายก็ง่ายเกิน มาอีกรอบนึง เหมือนการพนันแปลกๆ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่ได้ก็เล่นอยู่นั่นแหละได้เล่นเป็นคนแรกด้วยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ได้เล่นเป็นคนแรกในแมปนี้น่ะถามว่าดีไหมตอบดีมาก ผมจะทำการทอยสิบสองไปข้างหลังก่อน
ดับเบิลสิบ
แต่ผมได้สิบ อุ๊ย ไม่มีดักวาร์ปด้วยเหรอจ๊ะ จะดีหรอ
ที่พิเศษ
สไลด์ไปเลย คิดว่าจะเรียนแบบไอ้นั่นน่ะ
สร้างแลนด์
ไอ้คนแรกน่ะ ไอ้คนแรกที่เล่นด่านนี้ด้วยอ่ะ ใครอ่ะ
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
ลี
ตกพื้นที่พิเศษ
คนนั้นน่ะ คนที่มีปีกคนนั้นน่ะ เออ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้เนาะ น่าจะไม่คือ วิธีการเล่นแปลกๆ
ฉันแล้ว
เราสามารถสร้างเรือยอชต์ตรงนี้ได้ปะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ได้นะครับผม เราสร้างเรือยอชต์ตรงนี้เลย
มาร์ค
จบ ใช้ปีกผีเสื้อ สิบสองมันลงตรงไหนอะ ตรงนี้ปะ สิบสอง สิบอยู่ตรงนี้เนาะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เรียกอะไรก็ได้ให้เป็นอยู่ที่ห้า
ห้า
เพราะว่า กลัว ใช้ดอกไม้ด้วยเหรอ อ่า ใช้ดอกไม้ก็มาตรงนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็ไปที่เดิม อ้าว เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ super landmark หรอเขาเรียกว่าอะไร
สิบ
skyland เออ มันไม่ใช่ skyland หรอ มันเป็นอะไรอย่างนี้เองเหรอ
เจ๋งอะ
ทำไมคิดว่าคนที่เล่นคนแรกของด่านเนี้ยได้เปรียบ
ดับเบิลสอง
เพราะว่ามันมีอะไรแบบนี้เหรอ
ที่พิเศษ
ก็จริง เปลี่ยนน้ำ สายน้ำมันเปลี่ยนละ แล้วก็วางน้อง น้องเงือกเขาวางตรงไหนอ่ะ เขาได้วางน้องเงือกไหม ทำไมรู้ไม่เห็นน้องเงือกเขา ตรงนี้เหรอ ไม่มี
ห้า เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลัง
อืม ถ้าสิบสองถอยหลังเราจะมาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่เราหน้าหลังได้หรือเปล่า โดนระเบิด โจมตีด้วยเงือก
การป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดป้องกัน ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้ว ฮาเบิลสิบสอง
ดับเบิลสิบสอง
มีเดินและทำลายนะ สนุกมากเลย ไม่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ ขออนุญาตผ่านจุดสตาร์ทเพื่อเก็บตรงนี้ก่อน แล้วพอเราลง อ้าว มันไม่ burn เงินเราก่อนเหรอ เราลงพื้นที่เปลวไฟนะ ดอกไม้เอาก่อนเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ยอด ตาฉันแล้ว
อืม ไม่สองก็สี่
Double สี่
ไม่สี่ก็ดี
เสี่ยงดวง
อีกรอบนึงเหรอ ไหวป่ะเพ่ พี่ต้องไหวนะเพ่
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
แปลก
ห้า
ถอยหน่อย เราจะฆ่าเขาเลยหรือว่าเราจะ เลือกที่จะผลักน้ำไปตรงนู้นผลักน้ำดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะได้กันของเราตอนเทิร์นต่อไปด้วย
ตกพื้นที่พิเศษ
คิดเยอะจัง เอ๊ะ ทำอะไรเนี่ย ไปไม่ได้มีหลุมดำอยู่ หรือว่ามันจะเกตมันไม่น่าเกตหลุมดำอะเราออกนะ
หก
อ๋อยฉันโดนไฟเยอร์แล้วจ้า
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไม่ใช่จ้าถูกมาก
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองก็ไม่ได้สิบสองก็ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นมาจบๆไหม อยากถอยเบิ้ลน่ะ
เก้า
ถอยไม่ได้ เครียดละเครียดละเจอสุสาคร แพ้เกือบทุกทางเลยอะ
หก
ไอพื้นที่เปลวไฟเป็นอะไรที่เรายอมเลยเราแบบ เราเกลียดมากเราเกลียดพื้นที่เปลวไฟมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
กรีดได้กรีดไปแล้วนะเนี่ย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดป้องกัน อ๋อโดนดูดแต่ยังดีที่มีชาร์จอยู่ ขโมยอีกรอบเหรอ แกเป็นบ้าปะ
ฉันแล้ว
แกขโมยเงินฉ่ำขนาดนั้นแกเป็นโจรปะ
เจ็ด
อืมไม่ได้อ่ะ เอ้าทำไมมีตังค์อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตังค์มาจากไหนอ่ะ มีตังค์ก็ดีแล้วเหรอ นี่เป็นเป็นเมืองใครวะเนี่ย อ่ะขอปักน้ำหน่อย
ตกพื้นที่พิเศษ
ปักน้ำอะไรเลยจ้า เอ๊ะเปลวไฟเขานี่ว่า โอ้ยดีนะนี่ที่ป้องกันเปลวไฟอ่ะ ให้ตายเถอะ ทำอะไรไม่คิด
สอง
โอ้ยที่เปลวไฟไม่หายด้วยตรงนี้ ให้มันหายไปหน่อย แกแกแกถอยมาข้างหน้าหน่อยให้เปลวไฟมันหายอ่ะ แกทำเพื่อฉันได้ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันไม่ขออะไรมากกว่านี้เลยนะขอให้เปลวไฟมันหายไปอ่ะแกเอ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว กดกู้ก็ตายแล้วเนี่ย
สิบสอง
อ่าตกดอกไม้ก่อนนะครับผม ใช้การป้องกัน คิดว่าไม่น่ารอดว่ะ โอ้ยเมืองแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วว่า
ไม่นะ
อ๋อไม่รอดจริงด้วย
โอ้ยชนะแล้วเชียว
อุ้ย ลุงก็นึกว่าไอ้เงือกนี้มัน ไม่น่าคิดว่ามันจะโหดอ่ะเรียบเรียงคำพูดก่อน ลุงไม่คิดว่าไอ้เงือกนี้มันจะโหดขนาดนี้ จบหนึ่งการทอยมาโจมตีหนึ่งครั้งเลยเหรอเงือกอะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับ ตำนานราชินีผีเสื้อไอริสที่เสียไปหนึ่งแสนแปดหมื่นลูกอมดาว เสียงตอนเปิดคลิปกับเสียงตอนเนี้ยแตกต่างกันมาก <laughs> เพราะว่า เพราะว่าเหนื่อยเกิน คิดอะไรไม่รู้เกมเนี้ยคิดเยอะแยะไปหมดเลยไอ้บนหัว เอ้ยบูดี้เปลวไฟบ้า สำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าหวังว่าจะเป็นหนึ่งในคลิปที่ทำให้เรานั้นตัดสินใจนะครับผมที่จะเลือกเสียลูกอมดาวให้กับสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยอยู่ที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมไปครับจุ๊บจุ๊บ